ตรงนี้มันคือร้านอะไร ฮะ ไม่ใช่ พี่ญาสเต็ก ไม่ใช่ เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย รู้ได้ไง มานี่ ไม่มีใครรู้เลย มีคนนี้รู้คนเดียวมานี่ รู้ได้ไงว่าร้านนี้ ร้านตรงนี้มันคือร้านอะไร ตรงนี้มันคือร้านอะไร ฮะ ไม่ใช่ พี่ญาสเต็ก ไม่ใช่ สเต็ก สเต็ก เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย รู้ได้ไง มานี่ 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 เขาบอกว่าพี่ญาถามว่าอันนี้คือร้านอะไร ไม่มีใครรู้เลย มีคนนี้รู้คนเดียวมานี่ รู้ได้ไงว่าร้านนี้คือส้มตำต๊อกแป๊ก
ก็ดูเพจ
ดูเพจใคร
ดูเพจพี่ญา
นั่น พี่ญาพูดเหรอ พี่ญาไม่ได้พูดเลยนะในเพจอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปขั้นหนึ่งขึ้นไปขั้นหนึ่งขึ้นไปอ่า
เออ มา พี่ญาบอกว่าใครทายถูกได้ห้าร้อยมีอยู่ร้อยเดียวอ่ะ
อ่า
เอามายิ้มก่อนห้าร้อยเลย เอามีมีมีไม่เอาไม่เอามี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  พี่ญาบอกว่าใครทายถูก เขาบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าร้านสเต็กบ้าง ร้านเบเกอรี่บ้าง ร้านลูกชิ้นพี่เอกบ้าง ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรายังไม่บอก พี่เอกมาเด้ ทายสิร้านนี้ร้านอะไร
ร้านหน้าเหรอครับ
ร้านอะไร ดูดิว่าดูดิว่าเดาใจพี่ญาถูกไหม
ร้านทำน้ำพริก ร้านทำน้ำพริก
ไม่ใช่
ร้านขายน้ำพริกตักอะ
ไม่ใช่
อะไรกันครับ
ฮะ
ร้านข้าว
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
คนนี้เขาทายถูกตะกี้พี่ญาบอกพี่ญาจะแจกห้าร้อยใช่ไหมใครทายถูก
เดินตรงมาเลย
บอกกันดิร้านอะไร
ร้านอะไร
ส้มตำป๊อกแป๊ก
อ๋อ
ส้มตำต๊อกแป๊ก
อ๋อ
แรดแซบนัวบันเทิงศิลป์
เจ้าดังเจ้าดัง
ไปห้าร้อยให้เลย เขารู้ได้ไงว่าพี่ญาไม่ได้พูดสักคำนั้นในเพจ
ถ้ารู้ได้ไงครับ อ๋อพี่ญาพูดในเพจแล้ว
ใช่เหรอ
อาจจะเคยหลุดหลุดพูด
ฮะ
นั่นน่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
โอ้ แต่แต่ถือว่าเขาเป็น เอฟ ซี ครับตัวจริงสามารถที่รู้ผมผมยังไม่รู้เลย
เขาตามอยู่นะ แค่เรา
ขนมหมดเลย
แค่เราพูดเบาๆเนี่ยเขาก็ได้ยินแล้วพี่ญาไม่ได้พูดเลยนะว่า แค่คิดเขาก็รู้แล้วเราจะขายส้มตำต๊อกแป๊ก
โน้ต
เอาไป
น้ำพริกพี่ญามันหมดอ่ะหนูซื้อยอดไม่ถึงสามพันห้าไม่ได้ป้ายอ่ะ
ไปเอาไปซื้อกี่พัน
ซื้อสามพันของมันหมด
ไปเอา ไปเอาไปเอา
ขอบคุณค่ะ ไปพ่อไปได้ได้ได้